มันก็ได้รสชาติที่แบบว่าสดชื่นนะครับ แล้วก็นุ่มนวลนะฮะสปาเกตตี้คาโบนาร่าน่ากินมากดูสิทุกคน เข้มข้นมาก ซอสเขาเข้มข้นเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หัวหินนะครับ เราอยู่ที่หัวหินนะครับ ตอนนี้วันนี้เราจะพาทุกคนมา คาเฟ่จ้ะนี่เลย ด้านหลังนี่เลยนะฮะยูเรกาคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีการพูดถึงอยู่นะครับ ว่าบรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่า ยูเรกาคาเฟ่บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไง แล้วมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับ เข้าไปเลยจ้าไป แล้วเราก็ได้แล้วนะครับ กับเครื่องดื่ม ดูแบบว่าน่ารักมีสีสันมาก มีไข่เค็มอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นลาเต้ไข่เค็ม นะครับ แล้วก็ น้องเขาแนะนำว่าเวลาทานนะครับ ให้ไม่ต้องคนนะครับ ให้เราดูดได้เลย เพราะว่าจะได้รสสัมผัสที่มีความแตกต่าง อย่างเช่น นมอยู่ด้านล่างกาแฟอยู่ด้านบน แล้วก็มีไข่เค็มนะฮะอยู่ด้านบนนี้ มันก็ได้รสชาติที่แบบว่าสดชื่นนะครับ แล้วก็นุ่มนวลนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรา มาลองกินตัว ไอสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขอวางก่อน นี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าน่ากินมาก ดูสิทุกคน นี่ น่ากินไหมล่ะ นี่ เอ้ย นะฮะเราก็ ตัวนี้ นะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นวอฟเฟิล honey นะครับ น่ากินมาก เราขอกิน คาโบนาร่าก่อนก็แล้วกันเนาะ คือน่ากินอ่ะ รสชาติอร่อย รสชาติดี เข้มข้นมาก ซอสเขาเข้มข้นเลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ยูเรกาคาเฟ่นะครับซึ่งอยู่ที่หัวหินนะครับ ร้านเนี่ยเขาจะเลยMemory House หัวหินมาพอสมควรนะครับ คือเข้ามาด้านในเลยนะครับ ก็ถือว่า เครื่องดื่มก็โอเคนะ บรรยากาศก็ใช้ได้นะครับ ก็ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ลองตามมา เที่ยวกันดูนะครับ มาดื่มเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็ยังมีอาหารอีกนะครับ เป็น ร้านของเขาเนี่ยจะเน้นเป็น สปาเกตตี้เส้นสดนะฮะเป็นพวกพาสต้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองมาสั่งทานกันได้นะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับเอาละอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยว่าเราพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ดูเนี่ยบรรยากาศดีมาก นะฮะ